วันนี้ก็จะพาไปดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ เนื้อที่3งาน50 ตารางวานะคะ เราก็จะผ่านไดนาตี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวเข้าตรง ศูนย์รถ Honda นะคะ เลี้ยวขวาตรงศูนย์รถ Honda เนี่ยนะคะ ที่ดิน3งาน50 ตารางวานะคะ เหมาะที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัยมากนะคะ บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็อยู่ ใกล้หมู่บ้านจัดสรรนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะไปดูกันนะคะ จะมีทางคอนกรีตถนนคอนกรีตเลี้ยวข้างศูนย์ Honda นะคะ ข้าง หน้าหมู่บ้านจัดสรร นี่นะคะ หมู่บ้านจัดสรรนี่นะคะขับเข้าไปจากตรงนี้ก็ ประมาณ คร่าวๆประมาณ700 เมตรนะคะ จากหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านนี้ก็ ขายดีนะคะ เต็มทุกหลัง ค่ะ สร้างเรื่อยๆเนี่ยนะคะ ก็ตอนเย็นก็จะเจอบรรยากาศ นะคะพระอาทิตย์ เวลานี้ก็ประมาณเกือบ6 โมงเย็นแล้วค่ะ เป็นลูกรังอยู่นะคะ ข้างทางก็จะเป็นทำนา ข้างหน้าเราก็จะเป็นหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านหลัง รีสอร์ทบ้านผู้ใหญ่ แล้วก็รีสอร์ท อุทัยธานีรีสอร์ทนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่ง จะขับทางดินมานะคะ มาเรื่อยๆใกล้ถึงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าทางซ้ายนี่ก็คือ ไปได้อีกทางคือเข้าทาง ร้านกาแฟบ้านผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ขับ ขึ้นลานดินถนนริมคลองมานิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวไม่นานก็จะเทคอนกรีตแล้วค่ะ เพราะว่า งบมาแล้วนะคะ งบของน้ำซึมมาแล้วขึ้นอยู่กับเทศบาลน้ำซึมนะคะ ตรงนี้ นะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ที่มีต้นประดู่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวดูภาพมุมสูงอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวเจ๊จะถ่ายบรรยากาศ รอบๆให้ดูนะคะ